ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เอามีดยุบต้นนะครับ แล้วก็มีดยุบกลางนะครับ มาให้ชมกันนะครับ มีดยุบกลางก็จะมีด้ามงานะครับ ฝักงา ด้ามงาฝักไม้นะครับ ด้ามงาฝักไม้นี่จะอยู่ในช่วงระหว่างยุบกลางตอนต้นนะครับ ต่อจากยุบต้นไปนะครับ เราก็มาดูนะครับ เล่มแรกกันนะครับ เล่มแรกนี้นะครับ เป็นมีดยุบต้นนะครับ มีดยุบต้นนั้นนะครับ ก็จะมีอายุนะครับ อย่างน้อยก็ 95 97 หรือ 100 ปีไปอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นนั้นก็ให้สังเกตที่ไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้จะมีรอยยุบ รอยเหี่ยว รอยย่นอย่างนี้นะครับ รอยลั่น รอยร้าวนะครับ ถูกใช้มาอย่างโชกโชนนะครับ จากผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ คนสมัยก่อนนี้นะครับ เรียกว่าเป็นมีดควาญช้างนะครับ ขนาดควาญช้างนะครับ ความยาวรวมด้าม 16 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นเขาใช้งานนะครับ ทุกวันนะครับ เหน็บกับเอวนะครับ เดินไปไหนมาไหนนะครับ เหน็บกับเอวตลอดนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ กฎหมายไม่ร้ายแรงนะครับ เรียกว่าอยู่ในป่าในบ้านเราเนี่ยนะครับ ปีทั้งปีก็ไม่เห็นหน้าตำรวจนะครับ ถ้าไม่เข้าไปในเมืองนะครับ นี่นะครับ ก็ดูที่ไม้นะครับ มีดนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ อายุนั้นแตะ 100 ปีเลยนะครับ นี่นะครับ รอยยุบ รอยเหี่ยว รอยย่นนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ตั้งแต่นะครับ หลวงพ่อเดิมยังไม่มีโรงตีมีดอยู่ในวัดนะครับ ตอนนั้นนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้วิชาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะด้านสมุนไพร ไม่ว่าจะด้านวิชาอาคมนะครับ ในด้านสมุนไพรนะครับ วิชาอาคมต่างๆนะครับ การทำมีด ตีมีด ทำมีดต่างๆนะครับ วิชานะครับ ก็ไปเรียนวิชาเหล่านี้นะครับ จากหลายอาจารย์นะครับ อยู่ในนั้นก็คือนะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ไปเรียนวิชาต่างๆ จากหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนั้นนะครับ เป็นอุปัชฌาย์คู่สวดบวชให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อจากนั้นหลวงพ่อเดิมก็ได้ศึกษาวิชาต่างๆ นะครับ แล้วก็ไปเจอนะครับ วัดหลวงพ่อเงินนั้นทำมีดนะครับ มีดหมอ มีดเทพศาสตราวุธอะไรนี่นะครับ ก็อยากจะทำบ้างนะครับ ก็เรียนวิชาต่างๆ จากนะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ แล้วก็นะครับ เรียนวิชาเสร็จแล้วนะครับ ก็อยากจะนะครับ มีเป็นของเจ้าของนะครับ เอาไปนะครับ ให้ญาติโยมทางวัดหนองโพนะครับ คือวัดของหลวงพ่อเดิมทุกวันนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็นะครับ ให้ช่างตีมีดนะครับ ตีขึ้นมานะครับ ถ้าหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ ก็ตอกชื่อนะครับ นี่มีดเล่มนี้นะครับ ถ้ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับ จะไม่ได้ตอกชื่อนะครับ นี่นะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห ดูไม้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านนี้บูชามาแล้วนะครับ รู้ประวัติศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็เช่าบูชานะครับ จากหลวงพ่อเดิมไปนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่มีโรงตีมีดนะครับ ในวัดนะครับ นี่นะครับ ไปให้ช่างนะครับ ที่วัดพระปรางเหลืองนะครับ วัดหลวงพ่อเงินนั้นนะครับ ตีให้นะครับ แล้วก็ปลุกเสกด้วยกันนะครับ ปลุกเสกเสร็จแล้วนะครับ หลวงพ่อเดิมก็นำกลับมานะครับ ที่วัด แล้วก็มาปลุกเสกด้วยตัวเองอีกนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมจะไม่มีชื่อนะครับ แต่ถ้ามีดหลวงพ่อเงินนะครับ วัดพระปรางเหลืองก็จะตอกชื่อไว้นะครับ หลวงพ่อเงินอย่างนี้นะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ นี่นะครับ อักขระต่างๆ เหล่านี้นะครับ โอ้โห ดูครับ นะครับ นี่เขาเรียกว่ายันต์สามนะครับ นี่นะครับ ยันต์สามหรือว่ายันต์ใบพัดนะครับ เรียกตัวอุ คว่ำอุหงายนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ มะอะอุนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นะมะ พะทะ อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ คาถาเหล่านี้นะครับ ภาษาบาลีนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังนะครับ ผู้ใดนะครับ มีวิชาอาคมต่างๆนะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ เอาไปเสริมบารมีได้นะครับ นะครับ ทำน้ำมนต์ ทำน้ำมันต่อกระดูก เชื่อมกระดูก พวกนี้ได้หมดนะครับ นะครับ ไปเห็นมากับตานะครับ เขาทำกันจริงๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูครับ ยันต์นะโมพุทธายะนะครับ จะใช้แบบนี้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล อะไรพวกนี้นะครับ เรียนรู้วิชาด้วยกันนะครับ นะครับ พระอาจารย์ต่างๆนี้นะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อรุ่งนี่ก็ไปเรียนวิชาต่างๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ อักขระเต็มหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ในร่องนี้ตอกลึกๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ใช้ตอก ใช้ด้วยสิ่วตอกด้วยมือนะครับ นะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ ยันต์ใบพัด ยันต์สามเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นะมะอะอุนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ โอ้โห เหล็กอย่างดีเลยนะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ ดูครับ ลื่นเลยนะครับ ลูบไปนี่นะครับ เป็นเพราะว่านะครับ เขาก็เอาน้ำมันทาไว้เหมือนกันนะครับ รักษานะครับ เพื่อไม่ให้สนิมมันขึ้นมานะครับ นี่นะครับ การเข้าครั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ มีดเล่มนี้ โอ้โห ขนาดอายุ 100 ปีนะครับ ไม่มีส่วนไหนชำรุดเลยนะครับ นะครับ นี่เขารักษาเขาเก็บนะครับ ท่านตาเก็บมาจนถึงรุ่นลูกนะครับ รุ่นหลานนะครับ ก็เอามาให้เราได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ เราเป็นผู้จะเราเอาไปดูแลรักษาต่อนะครับ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ นะครับ ประวัติหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูมีด ดูไม้ ดูมีด ดูเหล็กนะครับ นี่นะครับ ดูศิลปะการตอกนะครับ นะครับ ของช่างนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ ช่างวัดพระปรางเหลืองนะครับ ช่างตีมีดนะครับ ตอกให้กับหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง และก็ตอกให้กับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ จากนั้นหลวงพ่อเดิมก็ได้มีนะครับ โรงตีมีดสร้างขึ้นมานะครับ ต่อจากนั้นก็ทำเองที่วัดอย่างนี้นะครับ นะครับ มีช่างประจำวัดนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ โอ้โห นะครับ ดูนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ ทองเหลืองมีอายุเก่ามากนะครับ นะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 16 นิ้วเล่มนี้นะครับ นะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นะครับ นี่นะครับ โทรมาปรึกษาพูดคุยกัน ให้คำชี้แนะอะไรก็โทรมานะครับ นะครับ ปรึกษานะครับ นะครับ ให้คำชี้แนะ บางทีผมก็ไม่รู้ทุกเรื่องนะครับ ในเรื่องใดท่านรู้ก็ให้คำปรึกษากันมานะครับ เล่มนี้นะครับ ต่อจากเล่มตะกี้นี้นะครับ เป็นมีดยุบกลางตอนต้นนะครับ นะครับ นะครับ ยุบกลางตอนต้นนั้นก็จะมีด้ามไม้ฝัก ด้ามงาฝักไม้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ นาคเงินนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ ดูเนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ ก็เหี่ยวเหี่ยวยุบยุบย่นย่นนะครับ อายุก็ใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ มีดยุบกลางก็จะมีรูปแบบนะครับ นะครับ ลูกศรป้องอ้อย เส้นแหมนะครับ รัดฝักมีดอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ โอ้โห ดูครับ ดูไม้นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่แพ้กันนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ เขาบูชา เขานับถือนะครับ เก็บรักษานะครับ มาเป็นยาอายุยาวนานนะครับ นะครับ สมัยก่อนหลวงพ่อเดิมโด่งดังนะครับ นะครับ ผู้คนต่างไขว่คว้าหานะครับ ของรางเครื่องรางต่างๆนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้นะครับ นะครับ เป็นความยาว 12 นิ้วนะครับ โอ้โห นะครับ แน่นเปี้ยเลยนะครับ 12 นิ้วนะครับ นะครับ เราก็มาดูนะครับ ชมความงามกันนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าลายนาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะ ฝั่งนี้เป็นยันต์พระปิดตามหาอุดนะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ แล้วก็นะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ โอ้โห สวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับ ลายนาคเกี้ยว ฝีมือการตอกโดยช่างสอนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ การตอกละเอียดยิบเลยนะครับ คาถาบนตัวนาคอย่างนี้นะครับ เป็นยันต์ พระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ นี่นะครับ บนหลังนาคนี้นะครับ นะครับ นะมะพะทะนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โหนะครับ ดูนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ดูสันนะครับ นี่นะครับ นะครับ ศิลปะการของช่างนะครับ นะครับ นี่นะครับ ยันต์ฝั่งนี้ก็นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะนี้นะครับ ก็ใช้กับเครื่องรางของขลังต่างๆ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันต์ เสื้อยันต์นะครับ ต้องมีนะครับ แม้แต่วัตถุมงคลรูปเหมือนรูปหล่อเหรียญต่างๆ นะครับ นะครับ นี่นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ อันนี้นะครับ เป็นพระคาถาภาษาบาลีนะครับ นะครับ ตอกไว้ฝั่งนี้ก็คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ เหล็กอย่างดีเหมือนกันนะครับ เขารักษาเก็บอย่างดีนะครับ ไม่ให้แม้แต่สนิมนิดเดียวนะครับ ไม่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ การเข้าครั่งก็แน่นเปี้ยนะครับ นะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ ความยาว 12 นิ้ว ใบ 7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันสองเล่มนะครับ นะครับ ส่วนท่านที่จะตัดสินใจเอาเล่มไหนนั้นนะครับ ก็นะครับ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ศึกษาเรียนรู้ก่อนบูชานะครับ เข้าใจแล้วเรียนรู้ศึกษาแล้วนะครับ ค่อยบูชานะครับ ไม่ต้องด่วนบูชานะครับ ดูไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเมื่อไหร่นะครับ ค่อยบูชา ไม่ต้องไปถามใคร ไม่ต้องไปพึ่งพาใครนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ แท้ด้วยตาเปล่า หรือว่าต้องไปศึกษานะครับ ไม่ต้องไปถามใครนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ